สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาซ่อม กริดไทอินเวอร์เตอร์อีกเช่นเคยนะครับ ก็น่าจะเป็นรุ่นหกร้อยวัตต์นะครับ เพราะกล่องไม่ใหญ่มาก แต่ว่า คือ สภาพกล่อง ค่อนข้างที่จะ เย็นพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวแกะดู ของข้างในกันนะฮะเสียหายหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อเป็นรุ่น หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ไม่ใช่หกร้อยวัตต์ ถูกกระแทกมานิดหน่อยนะครับ เป็นรอยนิดหน่อยตรงมุมนี้นะฮะ แล้วก็มุมนี้หน่อยหนึ่งนะครับ เป็นรอยกระแทก ครับ ผม ก็พยายามเน้นย้ำนะฮะ ท่านลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆเพื่อนสมาชิกนะครับที่ ส่ง กริดไทอินเวอร์เตอร์มาซ่อมนะครับ ก็ จะพยายามเน้น อยู่เรื่อยๆนะฮะว่า แพ็ค พยายามแพ็คให้แน่นหนาหน่อยนึงนะครับ เพราะว่า มันเกิดกรณีเสียหายเนี่ยหลายท่านแล้วนะครับ ที่ส่งมาแล้วขนส่ง โยนเสียหายนะครับ เพราะว่าแพ็คไม่แน่นหนา อย่างกรณีนี้ก็คือ ไม่ค่อยแน่นหนานะครับ ก็เลยทำให้ มีการกระแทกตามมุม แต่ว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับ แต่บางตัวมานี่ขั้ว ดี ซี Input งอมเลย บางตัวแตกนะครับ ยังไง ก็ถ้า เพื่อนๆท่านใดได้มีโอกาส ส่งมาซ่อมนะครับ ยังไงดูคลิปนี้แล้ว ก็ แพ็คให้แน่นหนาหน่อยนึงนะฮะ ส่งมาแพ็คให้ให้มันแน่นหนาหน่อยนึง นะครับ กันกระแทกดีๆหน่อย มันจะได้ไม่เสียหายนะครับ ดี ซี Input ไม่ช็อตนะครับ เดี๋ยวลองแกะดูกัน ครับ กริดไทอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ตัวนี้นะครับ อาการที่เสียก็คือ MOSFET ช็อตนะครับ แล้วก็ฟิวส์ขาด ขึ้นไฟแดง error ไม่ run นะครับ เพราะว่าฟิวส์มันขาดนะฮะ ตอนนี้ได้ จัดการเปลี่ยน MOSFET เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าก็เสียเวลาไปนิดนึง เพราะว่า อถอด MOSFET ผิดตัวนะครับ MOSFET ตัวที่เสียมันคือตัวนี้นะครับ ผมดันไปถอดตัวที่สองนี้ นะฮะก็เลยเสียเวลาไปนิดนึง นะครับ ก็ เปลี่ยน MOSFET กับฟิวส์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะทดสอบจ่ายไฟ เอ ซี เข้าดูก่อนว่าวงจรมันมันมีอะไรช็อต อีกหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวลอง on breaker นะครับ นี่นะฮะหลอดไฟหลอดนี้ไม่ติดนะครับ ก็แสดงว่าไม่มีอะไรช็อตแล้วนะฮะลองดูไฟสถานะ นี่นะครับ ไฟสถานะ เอ ซี สีน้ำเงินติดแล้วนะฮะก็ โอเคนะครับ ทางฝั่งอินเวอร์เตอร์ที่เราซ่อมไม่ช็อตแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปวัดสัญญาณนะครับ ใช้ scope วัดสัญญาณนะฮะ ก็ จะจับที่ขาหนึ่งกับขาสามของ MOSFET นะครับ เพื่อวัดดูสัญญาณจะต้องเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ นี่นะฮะ on ไฟ เอ ซี เข้านะครับ นะครับสัญญาณจะต้องเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมประมาณนี้นะครับ ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ ก็สัญญาณปกตินะฮะ ต่อไปวัดตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองนะครับ นี่นะครับสัญญาณต้องเหมือนกันนะฮะ สัญญาณ สี่เหลี่ยมห้าสิบเฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ เช่นกันนะครับ ต่อไปตัวที่สามนะฮะ ตัวที่สามนะครับสัญญาณก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ ตัวที่สี่นะครับ ก็วัดทั้งสี่ตัวนะฮะถ้า ไม่รีบร้อนอะไรก็วัดทั้งหมดสี่ตัวเลยนะครับเพื่อความชัวร์นะฮะ นี่นะครับสัญญาณสี่เหลี่ยมห้าสิบเฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่สิบสองโวลต์นะครับก็ สัญญาณปกติทั้งสี่ตัวนะครับ เมื่อสัญญาณปกติแล้วเราจะทดสอบรันเบื้องต้นกันดูนะครับ โดยผมจะจ่ายไฟ A A ขออภัย ไฟ ดี ซี นะครับจ่ายไฟ ดี ซี เข้าเพื่อทดสอบรันดู ก็ไฟ ดี ซี ที่จะจ่ายเข้าไปนะครับก็ แรงดัน ตั้งไว้ที่สี่สิบสามโวลต์นะครับ สี่สิบสามโวลต์นะฮะผมตั้งกระแสไว้ที่ห้าแอมป์นะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยว ลองทดสอบ on switch เพื่อรันเครื่องกันดูว่ามันรันได้หรือเปล่านะครับ อ่าตอนนี้ตัวเครื่อง รันได้แล้วนะครับไฟเขียวทำงานแล้วนะครับ โอเคนะฮะก็จะมีการดึงกระแสทาง ดี ซี นะครับไปผลิต กำลังวัตต์นะฮะ นี่นะครับผมตั้งไว้ที่ห้าแอมป์นะฮะ limit ไว้ที่ห้าแอมป์ปกติผมจะ limit ไว้ที่สามแอมป์นะครับแต่ว่าที่สามแอมป์เนี่ยตัว grid tie มันบางทีมันดึงแล้วตัดดึงแล้วตัดนะครับผมเลย limit ไว้ที่ห้าแอมป์นะครับ นะครับกำลังวัตต์ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้อยู่ที่ร้อยกว่าวัตต์แล้ว นี่ครับดึงกระแสขึ้นไปเรื่อยๆนะจะไปสุดที่ห้าแอมป์นะครับเพราะว่า limit ไว้ที่ห้าแอมป์ นี่นะครับพอมันดึงถึงห้าแอมป์แล้วมันก็ตัดลงมา เริ่มใหม่ นะครับ ก็โอเคนะครับสามารถรันได้แล้วนะฮะกริดไทตัวนี้ ก็ MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดนะครับเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์สามารถรันได้แล้วเดี๋ยวผมประกอบ นะครับเดี๋ยวเรามา test ที่ กำลังสูงๆกันดูนะครับว่า จะสามารถรันที่กำลังสูงๆได้ไหมรันแล้วจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบที่ กำลังวัตต์สูงๆกันนะฮะทดสอบรันที่กำลังวัตต์สูงๆกันดูว่า รันแล้วมันจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ ผมจะตั้งกระแสของ power supply อยู่ที่ สิบห้า แอมป์นะครับ แรงดันที่ สี่สิบสาม โวลต์นะครับเดี๋ยวเราทดลองรันกันดูเลยนะ ครับตัวกริดไทอินเวอร์เตอร์เริ่มรันแล้วนะฮะ นี่นะครับมันก็จะดึงกระแสขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนสุดที่ สิบห้า แอมป์นะครับ นี่นะฮะ อ๋อพอมันดึงขึ้นไปถึง สิบห้า แอมป์แล้วมันเริ่ม มันตัดแล้วเริ่มรันใหม่นะครับ เดี๋ยวต้องรอมันอีก สักแป๊บหนึ่งนะฮะเพื่อให้มัน ปรับการทำงานขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อสักสักครู่นี้มันดึงจนตัดนะฮะ เนี่ยกำลังวัตต์ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้อยู่ที่เก้าสิบร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยวัตต์นะฮะ ก็น่าจะอยู่ที่เกือบเกือบห้าร้อยวัตต์นะครับที่กระแส สิบห้าแอมป์นะครับแต่ว่าต้องรอมัน ตัว เอ็ม พี พี ที มันปรับกำลังขึ้นไปนะครับ ก็น่าจะรันได้ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับ ที่ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบวัตต์แล้วนะฮะ ตอนนี้พัดลมระบายความร้อนทำงานนะครับ ครับตอนนี้ดึงขึ้นไปที่เจ็ดแอมป์แล้วนะครับ ต้องคอยเช็คขั้ว ตัว ขั้ว banana นะฮะแจ็ค banana ตัวนี้มันรับกระแสสูงไม่ได้นะครับพอกระแส เกินสิบแอมป์ขึ้นไปมันจะมีความร้อนนะฮะอันนี้ก็เริ่มร้อนแล้ว นะครับกำลังวัตต์ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยกว่าวัตต์แล้วนะฮะ ครับตัว แจ็ค เอาพุตเริ่มมีความร้อนแล้วนะครับ มันรับกระแสได้ ไม่เยอะนะครับ อยู่ในช่วงสิบแอมป์ก็ร้อนแล้วนะเริ่มเริ่มร้อนถ้าร้อนมากๆผมกลัวมันจะละลายนะครับ ตอนนี้ก็ร้อนมากแล้วนะฮะ ครับอยู่ที่สามร้อยแปดสิบวัตต์แล้วฮะเกือบสี่ร้อยวัตต์แล้ว ก็โอเคนะครับรันได้อยู่ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมลดกระแสลง เหลือแปดแอมป์นะแปดแอมป์พอนะครับ มัน ขั้วตรงนี้มันร้อนนะครับ ร้อนมากเลย มันรับกระแสสูงไม่ไหวนะฮะเดี๋ยวต้องต้องหาวิธีแก้ไข เจ้าขั้วตัวนี้ก่อน ไม่งั้นมันไม่สามารถที่จะรัน กระแสสูงๆได้นะครับมันมันร้อน ก็โอเคนะครับสำหรับกริดไทตัวนี้ กริดไทอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับอาการ error ไม่ run นะฮะสาเหตุ MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์นะครับก็สามารถกลับมา run ได้ นะครับ ก็คลิปนี้ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ